ถ้าวันหนึ่งคุณสามารถทำสมาธิแล้วคุณเข้าถึงจิตบริสุทธิ์ได้ ความรู้สึกคุณน่ะมันจะไม่ใช่แค่สงบ มันจะเจอกับปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับสนามพลังงาน คือเรากลับไปสู่ต้นกำเนิดของเรา แล้วหัวใจเราจะเปิดออก สภาวะที่เรียกว่าความรักอันสมบูรณ์แบบ และมันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากๆ มันรัก มันเต็ม มันสมบูรณ์ มัน มัน มันบอกไม่ถูก มันคือ มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันอิ่มเต็มปิติสมบูรณ์ตรงเนี้ย เราจึงพยายามที่จะเอามันไว้ รักษามันไว้ เพราะไม่ต้องการที่จะสูญเสีย การทำสมาธิครั้งต่อไปเราจึงพยายามบีบบังคับตัวเองให้ได้ความรู้สึกแบบนี้อีก แล้วคุณพยายามที่จะเจอมัน พยายามที่จะมองหามัน นั่นหมายความว่าคุณกำลังแยกจากต้นกำเนิดพลังงานของคุณ คุณกำลังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าไม่ใช่คนที่จะเชื่อมโยงกับต้นกำเนิดพลังงาน คุณอยู่ในสภาวะของความขาดแคลน ดังนั้นอะไรก็ตามที่คุณมองหาความรู้สึก เอ่อ อดีตชาติ อนาคต หรือ หรือสภาวะไหนก็ตาม ถ้าคุณมองหาในระหว่างทำสมาธิ นั่นหมายความว่าคุณไม่มีสิ่งนั้น อันนี้สำคัญ ดรโจดิสเพนซ่าบอกจำไว้นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีสิ่งนั้น คุณจะไม่ได้สิ่งนั้น เก็ตไหม เก็ตพิมพ์เก็ต